อีกจุดหนึ่งนะคะที่จังหวัดตากค่ะ เกิดฝนตกหนักต่อเนื่องเหมือนกัน จนมีน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชนในพื้นที่บ้านหน้าถ้ำหมู่ที่สี่ ตำบลแม่อุสุ อำเภอท่าสองยาง นี่เป็นเหตุการณ์เมื่อช่วงค่ำวานนี้ค่ะ ก็ค่อนข้างโกลาหลทีเดียว ระดับน้ำท่วมสูงกว่า หนึ่ง เมตร หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สามสิบห้า โดยกองร้อยทหารพรานที่ สามห้าศูนย์ห้า จัดชุดปฏิบัติการบรรเทาสาธารณภัยร่วมกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในอำเภอท่าสองยาง เร่งนำเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆ รถบรรทุกขนาดใหญ่ เรือแพ เข้าช่วยเหลือประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยจำนวน หก ครอบครัว ให้ประชาชนได้ออกมาพักยังพื้นที่ปลอดภัยเป็นการชั่วคราว เนื่องจากเกรงว่าระดับน้ำอาจจะเพิ่มสูงขึ้นมากกว่านี้ ขณะเดียวกันก็เกิดน้ำท่วมในพื้นที่หมู่บ้านทิโนะโคะ บ้านโคะลู่หมู่ที่สี่ ตำบลแม่อุสุ ซึ่งชาวบ้านนะคะ ถูกตัดขาดออกจากโลกภายนอกค่ะ หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สามสิบห้า กำลังเร่งให้ความช่วยเหลืออยู่ ทั้งการอพยพผู้ประสบภัย และการขนย้ายสิ่งของขึ้นสู่ที่สูง จนกว่าสถานการณ์จะกลับสู่ภาวะปกติ